มาเบิ่งรถปลูกอ้อยเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็น รถปลูกอ้อย ประมาณสิบไร่ ประมาณสิบไร่ โอ้ย มาดูรถปลูกอ้อย แล้วก็มาชมทุ่งนา ข้าวเหลืองพอเกี่ยวแล้ว เหลืองอลามงามตาเลย อีสานบ้านเฮา มีข้าวเต็มนา รถปลูกอ้อย ถมไปพร้อม ชมบรรยากาศท้องนายามแลงแลง ตะเว็นใกล้สิลับแล้ว รถปลูกอ้อยทั้งคนกัน กำลังมา ปลูกอ้อย
ให้ได้ย่างให้ได้ย่างเอ้ยยืดยืดขาแหนมนี่มันบ่ได้ย่าง
เขาตั้ง เขาตั้งตา
เออ คอนเทนต์ก่อนจักทา
เป็นอะไรคะ
แดดมื้อนี้แดดแจ่มเลยมื้อนี้ อย่าเป็นลมเด้อพี่น้อง
ไปเอามาแตะพุ่นมันจะได้ถอดถอดมาเที่ยวเดียวรอด
เออพูดละไปเอาโลดทำพูดละ
อ่าแล้วแล้วพุ่นยังพุ่นบาดนี่ไปพุ่นบาดนี่
ตั้งเต่าเพิ่นเด้อเพิ่นเกิดก่อนเฮา
เอามาแตะพุ่น
อืมอัปเดต <laughs> ฝันว่าเมื่อยบ่ใหญ่ก็ได้ เหงื่อไหลสะๆเลยมือนี่ร้อนแฮง ร้อนแฮงร้อนแฮง
ตายแล้วเฮาสิไปกินน้ำแข็ง เฮาสิไปกินน้ำเย็นน้ำอุ่นก็พูดแล้ว
อืม โอ้หน้าสิแล้วบ่สองมือ เป็นเศร้าอะไร
วาดเลยนี่
อืม น้ำเย็นบ่
เออพูดแล้วเฮาก็ไล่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 
หญ้าก็หกหก มาเกี่ยวข้าวบ้านนาซิ่งโอ้ เออบ้านเหล่าหมี เกี่ยวข้าวบ้านเหล่าหมีข้าวเหลืองเต็มทุ่ง วันละสี่ร้อย สู้สู้พี่น้องสู้มือนี้ผู้ใดเมื่อย
ออกกันกับคนนี้แล้วตัดหน่อย
ผู้ใดเมื่อยขอเสียงแน
ไปหน่อยดังขวก่ขวกอยู่
สู้สู้อุ่นบ่แล้วง่ายได้มือนี้เบิดมือ แดดก็ร้อน
อันนี้ปนกันเนาะเป็นน้ำกัน มันละดีแท้
โอ้เดี๋ยวฟังเพลงพร้อมบัดนี้ ฟังเพลงพร้อมแดดฮ้อนฮ้อน
นิ้วอันนั้น
สู้สู้ยายสู้
นิ้วกระติก
อืม
กระติกนี่บอกเออ
ดูกติกดีเด่น
กระติกคืออันคือข้าวเหาะคืออันนี้กระเทียมอ่ะนะ
นี่นะ เออปะ นี่เด้ของน้าตุ้ยนี่นาใหญ่อยู่ เดี๋ยวขอลงซอยเขาเก็บปะ ลงซอยร้านไป โอ้ย
แล้วมันสิแล้วก็ลาดโลด นั่นพูด เรื่องแรกก็ได้
เกี่ยวอยู่บ้านเลยเนาะทั้งคุณเนาะ อำนาจ
ตะกี้เขาไปทั้งอำนาจไปทั้งเรื่องเนาะตะกี้นะเป็นเดือนเลย ไปเป็นตนายค่ะ
เที่ยว เที่ยววันหน้าให้ใหญ่เนาะ
เออไปทั้งแถวหน้าหายใหญ่โอ้ไปกับไปแท้
ทั้งกับสิบนาฬิกา
ไปน้ำอัน เมียคู่ซิดน่ะ ใช่ล่ะไปอันซื้อเอาเงี้ยไม่ใช่เทศหรอกล่ะ สามสิบบาทจังดอก ซื้อมา คือบ่เอาเอาแม่จะบ่เมีย เมียเด้เนาะบ่เขา
ใกล้สิแล้วนะหุ่มหุ่มหุ่ม
เขามีโคกกับ
ไปตู้กินถังดับเพลิงของเราเนาะสองอัน
นี่ใช่หรอ
เขาบอกเมื่อเราอ่ะสิ
มันก็สิบโมงสิบนาท
ห้าพันเหมือนแล้ววะ
ี
บอกเมื่อมาหาเงินนี่เราวะ
เกี่ยวหญ้าหมุนป้า
หน้าเข้าบังหำหลายช่างหีบเฮาว่ะ ก็เคยเห็น
กลับบ้านแล้ว เกี่ยวได้หลายค่ะ เต็มเลยค่ะ กินได้บ่ล่ะตุ้ย กินได้บ่คำใหญ่ๆนี่ อึ๊บ บรรยากาศกลับบ้านแล้วคนไหลลุยลุยเมื่อ โอ้คนกะ ว่าไงเมื่อยคักมือนี่เอเล่เลย ขับรถเมื่อไดบ่ บรรยากาศ ตะเวนรับพาแล้วสี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่ง ชมบรรยากาศกลับบ้าน มาแล้วทุ่ง หน้าหลาย มืดแล้ว เบิ่ง เขานอนลาดพาดอยู่หั่น ลมแท้ ทั้งลมทั้งน้ำ ทั้งขี้ตม เบิดเลย ลำนะ อิหยังพ่อใหญ่ ไปเฮ็ดอิหยังบ้าน ทั้งส้มทั้งแซ่บ
นั่นเอง
กินแจ่วหวาน
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ขี้ฝุ่นบ่
มันหวานบ่จัก
มันอยู่ใกล้ขี้ฝุ่นบ่
เนาะ
เขาปลูกเขาอันเคียงของมัว
อืม จังว่ามันแสบเนาะ เออ
ส้มจ้า เนาะ
อืม
กินส้ม
อืม ที่สามเนี่ยติกำลัง
ทางนี้กำลังตำหุ่ง
ตำบักฮงบาดนี้ใส่บักเอิกย่างดี
เอาจวดจวด
บักเอิกบักกอกพร้อมบาดนี้โอ้คักคัก
มันคืออยากกันย่าง
กำลังกำลัง
กับพริกหนัก ด้ามน้อยกับ
เอาจวดจวด
ก็มาสิลื่นนะ
เงา จังหน่อย
ตลอด
ตำหุ่งกับตำมะทั่ว
อืม
เป็นตลอด
จวดจวดเลย
ใส่ส้มมะกอกเนาะ
อืมบักกอกพร้อมหันใส่
เกี่ยวข่าวมันบ่ไล่เอา เอาขึ้นมาเอ็ดได้กินมันไล่
เอากระไล่
เกี่ยวไล่เกี่ยวข่าวตัวเห็นว่าเขาเกี่ยวข่าว
ใกล้
ตอนนี้
ใกล้สิถึงเมื่อก่อนจังสิอัน
เอาตอนนี้ล่ะมันจังแซ่บ
เออพี่น้องเกี่ยวข่าวว่ายายอันนั้นเล่าน่ะคนอัน บ้านนั้นอีหยังก็ บออันคนไล่ของเสานี่นั่นคนเปิดทั้งนะเปิดทั้งเพลงอ่ะ
เออ
คนไล่ตก
เออ ก่อนก็ได้ ส่ง
อืมได้กินเป็นแต่เนาะ
กินภาษาเมืองหรือใหญ่ผู้เดียว
โอ้เขาเทศนั่นนี่กินได้อยู่เนาะ
ซ้ำนี่กินโทษ
อืม
เออเออ
มันเป็นเด็กหน่อยซ้ำนี่ได้แม่ลูกกันเท่าแล้ว
ยังน้อยอยู่
เออเราก็เจ็ดสิบแล้วเนาะ
ยังน้อยแล้ววันไหนหอดหัวเนาะ
อืมจำจำยายออมเลย